เรหน้าระองคึ่งได้เตรียมยาเรก่อนหนามันบว่าไม่ใตอนม่มโว่ไเวมกว่าไม่ใ่ยมโกว่าไม่แปจะกัเราาซคำยเขนแผมแม่รองคเงี้มัโปนงดร่งซีซีนี้แซมเรกแะจับอัยี